ครับ
แล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
ฉันเสียบาท
สวนเสือเปิดใหม่
น้อง
มาครับ ตอนนี้น้องออกัสเข้ามาที่สวนเสือแห่งใหม่ครับ นี่จะเป็นทางเข้าสวนเสือเข้าไป ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้ครับ บ่อปลาช่อนอเมซอน ไหนปลาช่อนอเมซอนอยู่ไหน เห็นไหมนะ ไหน
ไม่เห็นและไหน
ไม่เห็นเลย เดี๋ยวเขาจะตกปลาให้ดู ขอดูครับปลาช่อนอเมซอน
อ่าคุณพ่อวาดรูปนะครับ คุณลูกระบายสีนะครับ
ดูนะดูนะ
วันนี้กิจกรรมดีๆนะครับ ที่สวนสิริพาของเรานะครับ
มันจะอ้าปากกินไหมล่ะ
เราจะมีอย่างนี้กันทั้งวันนะครับหรือ
นนขึ้นแล้ว
หรือจนกว่านะครับ ของที่ระลึกของเราจะหมดนะครับ กิจกรรมของเราวันนี้ก็จะ มีเพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
หมดแล้วหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีแล้วนะครับ
เอาปลาช่อนยักษ์ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ
เอาแล้ว
สำหรับวันนี้เรานำ
ปลาช่อนยักษ์
ของที่ระลึกมาจำนวนจำกัดนะครับ
เอาแล้ว มาแล้วนี่นี่อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว
คุณคุณลูกนะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันได้เลยนะครับ
โอ้ ย โอ้ย
ตัวใหญ่ไปไหน
ตัวใหญ่มาก น่าเห็นแต่หลังครับเหมือนเลย ไหนนี่ บ่อนู่นครับเห็นแต่หลังมันโหเหมือนพญานาคเลย
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
อาหารทะเลคนตกปลาตรงนี้อะ
ตกปลากับเขาไม่ไหวหรอก
ทำไมอ่ะ
มีมาโมเสสอ่าอยู่ตรงไหนครับ
นู่นครับปลาช่อนอเมซอนมาแล้วมาแล้ว
อยู่ตรงไหนเอ่ยเดินผ่านมาหรือยัง
ปลาช่อนอเมซอนมาแล้ว
อ้าวยังมีมาโมเสสอยู่ตรงนู้นนะ
มาแล้วกัดมาแล้วกัดดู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 เฮ้ย
คุณพ่อ คุณพ่อครับคุณลูกนะครับที่ทำกิจกรรมอยู่นะครับ
เฮ้ย
ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับกลับไปที่บูธกิจกรรมนะครับมารับของที่ระลึกกลับบ้านนะครับ
เรามาดูตรงนี้ครับ นี่คือบ่อจระเข้ นี่
เขาสามารถมาตรงใต้
เขานอนแบบนิ่งสงนิ่งสงบเลยตัวเล็กตัวเล็กครับ ใช่บ่อจระเข้ตัวเล็ก
อาค่ะทำไมมัน
อะไรนะครับ
อ่า อ่าตายยังน่ะ
ไม่ตายเขานอนตากแดดอยู่ เนี่ยตัวเล็กมันตื่นแล้ว
ตัวอะไรอะคะพ่อ
ไม่ตายเขานอนตากแดดอยู่ เฮ้ย หลับปุ๋ยเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
หลับปุ๋ยเลย
นะครับขอเชิญ
หลับปุ๋ยเลย
ที่กระดูกที่เลขนะครับหนูวิ่งแห่
หลับปุ๋ยเลยหลับปุ๋ยเลย อันนั้นอะไรครับ พี่ตัวอะไรอะ
เม้นตัวเม้น
ฮะ
ตัวเม้น
ใช่เหรอ ไปเดินไปนั่น อืม
มีกระรอก ก็สองตัวเลย
สองตัวเลยเหรอ
ถ้าขนตอนนี้ขนออกมาเลย
ใช่เหรอ
จับดู
เฮ้ยกระรอกกระรอก
พ่อนั้น
โหเร็วมาก โอ้โหเร็วมาก ต่อไปดูตัวอะไรเอ่ย อื้อหือข้างบนเต็มเลย อันนี้คืออีกัวน่าครับดูเขามองหน้าดูเขามองหน้าเราดิ เฮ้ยเหมือนเรื่องอันนั้นเลยออกัส
ฮะ
เรื่องอันนั้นนะเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไร
ไลโออะ
เหมือนไลโอเลย
<laughs> เหมือนเรื่องไลโอไหม
เออเหมือนเป๊ะ
ไลโอ
ไลโอ เหมือนเป๊ะอะ พ่อครับดูตัวเหลือง
หลับปุ๋ยเลยตัวนี้
หลับปุ๋ยเลยตอนนี้พ่อข้างหลังมา พ่อครับ มาข้างหลัง
นอนอยู่เลยนอนอยู่เลยตัวนี้
ดูโน่น
ไหนก็อยู่ไหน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 เรียกเข้ามาหน่อย
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
แพนเตอร์เหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่เขาจะเห็นเราเป็นเจ้าของของ
เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
พ่อครับตอนนี้คือสัตว์ที่หายากมาก
ใช่มีแรคคูนโหมีไก่ไก่แจ้ด้วย ไก่แจ้ ไก่แจ้ อืม อันนี้ไก่แจ้ครับ
พ่อครับดูโจ้
ไหนแรคคูนอ่ะ ดูแรคคูนก่อน
พ่อครับดูหมา พ่อครับ
อุ้ย นู่นแรคคูน
พ่อครับ
นอนอยู่ข้างใน
ดูสิดูสุนัขจิ้งจอก
เฮ้ยของจริงใช่ไหมนี่
ได้
หมาจิ้งจอก มาแล้วครับ หมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกของจริง ของจริง
ใช่
ของจริงเลย เฮ้ยของจริงเลยเฮ้ย
ดูนี่
หมาจิ้งจอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พ่อครับ
โอเคต่อไป
ถามมาฟัง
ตอนนี้ออกัสก็อยู่กับน้องลาน้องลา <laughs> ตกใจอะไรตกใจอะไรน้องลาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องลาทำเสียงแปลกๆ
สวัสดีครับน้องลา ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่เรามาอยู่ที่โรงช้างครับ การป้อนช้าง น้องกัดมาแล้วน้องกัดจะป้อนอาหารช้างอีกแล้ว อ่าตัวนี้เลยตัวนี้กำลังหิว อ่าตัวนี้กำลังหิวโอ้ยน้ำลาย กัดตัวนี้กำลังหิวให้ช้างหน่อยครับป้อนช้างหน่อย และตอนนี้ออกัสอยู่กับตัวนี้ จิงโจ้ใช่ไหมนี่ ตัว ใช่จิงโจ้ไหมเนี่ย ตัวจริงเสียงจริงเลยครับ ตัวจริงเสียงจริงเลย โอ้ กินกล้วยใหญ่เลย อ๋อเขาไม่คุยกับเราเลยลูก
กระต่าย
ไปดีกว่าเนาะเขาไม่คุยกับเราเลยไปบ๊ายบายโอเคตอนนี้ออกัสอยู่กับตัวนี้เจ้าหมาแคะ กำลังกินกล้วยอย่างอร่อยอร่อยเลย หมาแคะ เฮ้ย อะไรจะทำอะไรเขา ไปต่อครับ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย แฮร์รี่ด็อก แฮร์รี่ด็อกนอนสบายเลย เพื่อนเขาอยู่ฝั่งนู้นเต็มเลย
มาแววมาแววนะครับผมน้องตอนนี้มีช่วงน้องเปานะครับผมอายุหนึ่งปีวันนี้เปาจะมาคิดเลขให้เราชมกันนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่ะเปาเติมพลังก่อนลงมา โอเค เติมพลังจะได้มีแรงไปคาบเลขที่ถูกต้องนะลูกเดี๋ยวอาจารย์จะวางหมายเลขไว้ตั้งหกหลักนะครับผมเดี๋ยวให้เปาไปคาบนะครับ อ่ะโจทย์แรกเลยเปาสองบวกสองได้เท่าไหร่เปาเอ้ยตายเฉลยหน่อยครับสองบวกสองลูกไป
ได้เท่าไหร่
กินอิ่มแล้วไปเฉลยได้ลูกไปแล้ว
ได้เท่าไหร่สองสองบวกสองได้เท่าไหร่
เพราะว่า
สองบวกสองได้เท่าไหร่
นักกระสาม
สองบวกสองหมูมาแล้วหมูมาแล้วหมูมาแล้ว เฮ้ยั
โอเคถูกต้องบอกเพื่อนอาจารย์หน่อยคร บ อ่านะครับผมต่อไปโจทย์นกนะครับผมอ่าด้านนี้ดีกว่ากำลังชมตะลือชอบ
หมูเก่งมากเลย
พ่อ ได้นั่งด้วยกันนะ เก้าสาม สองสาม
อ่าเปาหกลบสองได้เท่าไหร่เปาเอ้ยฟังโจทย์ดีๆนะลูกหกลบสองนะครับป่ะเฉลยในลูกอ่ะ
สองได้เท่าไหร่
หกลบสองลูกอ่ะ
สองได้เท่าไหร่ ดูน้องเปาดูน้องเปา
ไปลูกไปแล้วทำได้หรือเปล่าไป
ไปแล้ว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 
โอเคครับผมถูกต้องผมเพื่อนกันหน่อยครับ
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย